เทสคันนะครับผม test คัน ยู แอล นะครับ test คันนะครับเป็นเวทอ่อนนะครับผม เป็น test อานบ่อนะครับเป็นบ่อกระพงแต่ คิดว่าน่าจะมีปลากูเราเข้ามาอยู่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวลองใช้ micro jig นะครับ micro jig สิบห้ากรัมนะครับเป็น micro jig สิบห้ากรัม โอเคครับผมเราชมครับผม เส้นคันดีมากนะครับ เส้นคันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ไหนเปล่า อะไรเปล่าซิปกลางล่างกันเปล่าเด้งกัน เส้นคันอ่อนมากนะครับ เหมาะสำหรับ ยู แอล นะครับผม อันอ่า micro jig เล็กๆอาจริงพวกนี้นะครับใจโรไดน่านะครับ เส้นคันนี้ถือว่าผ่านนะครับผมเส้นคัน สำหรับผมนะครับกับอัน micro jig เอยอัน อาจีเอยใจโรไดน่าเอยอันแบบเดินเหยื่อเล็กๆเนี่ยโอเคอยู่นะครับ นุ่นปลากระพงขึ้นกัด อีกแล้วนะครับผม นู่นนะครับนักตกปลา ก็เป็นแมตช์ตกปลากระพง แมตช์ชั่งกิโลนะครับแมตช์นี้ แมตช์ชั่งกิโลรวมกัน ปลารวมทั้งหมดก็ ห้าสิบกว่าโลนะครับห้าสิบกว่าโลผู้ตกก็ เจ็ดท่านแปดท่านนะครับ เส้นคันดูเส้นคันนะครับผม เส้นคันนี่อ่อนอ่อนไหวมากนะครับอ่อนไหวมาก แต่สำหรับผมถือว่าโอเคนะครับ จะลองตีไป กลางๆดูนะครับ อาจจะมีผิดคิวนะครับ อาจจะน่าจะโดนกระพง กูเรามันมีนะครับมีตัวแต่มันมีน้อยกว่ามีบางกว่ากระพงนะครับ กระพงมันเยอะกว่า ไมโครจิกจะยากมากนะครับที่กระพงจะกินเนี่ย ส่วนน้อย ส่วนน้อยมากๆนะครับ โดนนะครับผิดคิวแล้วนะครับผม ดูเส้นกันนะครับดูเส้นกันนะครับผม ดูเส้นกันนะครับ สำหรับผมถือว่าโอเคนะครับนี่ผิดคิวนะครับ โดนกระพง ก็เหมาะสำหรับเหยื่อเล็กๆนะครับคัน ยู แอล อ่อนๆ สำหรับสายขุดเนี่ยผมว่าไม่ควรพลาดนะครับคันแบบนี้สายขุดอานบอ ไม่ควรพลาดนะครับ แบบเดินกระดีเล็กๆ เดินกระดีเล็กๆอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเลยครับผมเหยื่อปลายยางเล็กๆ ชุดสายหวานนะครับ ผมว่าโอเคนะครับผม ดูคันนะครับ ดูเซนส์คันนะครับผม แบบเราเหมือนเราจิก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 ปั๊บพอเหยื่อแบบเหยื่อจังหวะเหยื่อลุยครับเรารู้สึกรู้สึกมาถึง มือเลยนะครับผม รู้สึกมาเลยนะครับ ดูเส้นกันนะครับ ดูนะครับผม ขึ้นกระโดดนะครับดูไซส์ น่าจะกลืนนะครับผมว่า สำหรับสายหวานนะครับคัน เล่นนานๆสนุกสนุกนะครับ ได้อารมณ์ ดูกันนะครับดูเส้นกันดูเส้นกันนะครับผม กิด gripper ที่กิด เตียวอะไร นี่อัดอัดนะครับดูอัดดูอัดดูเส้นคันนะครับผม ดูเส้นคันนะครับ ปลายเหมือนจะคูถึงพื้นนะครับ จะคูถึงโคนเลยนะครับผมปลาย เส้นคันเหนียวมากนะครับ เหนียวสุดๆเลยอ่ะผมยอมรับเลยเนี่ยเออดูดูนะครับ ดูเส้นคันนะครับ ดูเส้นคัน ดูนะครับดูเส้นคัน โอเคอยู่นะครับสำหรับสายขุด ที่จะหาคัน ยู แอล ใช้นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ หานอาจริง ไมโครจิกเล็กๆถือว่าโอเคนะครับ คัน ดูวิ่งหอครับดูกัน อัดนะครับผม อุ้ยได้อารมณ์มากๆเลยนะครับเล่นคันเล็กๆหวานๆอ่อนๆ อุ้ยดูวิ่งดูวิ่งดูวิ่งครับดูวิ่ง อุ้ย ดูคันนะครับ ดูปลายคันนะครับ ดูเนื้อเส้นคันดูเนื้อแบงค์นะครับผม ถือว่าโอเคนะครับ ดูไส้ปลา อัดขึ้นมาแล้วนะครับ เกี่ยวติดข้างปากนะครับผมไม่กลืน ไม่ได้กลืนเหยื่อนะครับ เหยื่อเป็นเหยื่อไมโครจิกในค่ายนะครับในค่ายลัวสเลเยอร์นะครับ โอเคครับน่าจะหมดโอ้ไม่หมดนะครับไม่หมด ก็มาดีครับ ขึ้นแล้วนะครับผม ดูไซส์นะครับ โอเคครับผม เกี่ยว กัดไมโครจิกนะครับ ไมโครจิกในค่ายอยู่คันนะครับ เป็นคัน ยู เอล นะครับผมเวท ยู เอล สายก็เป็น พี เอ็กซ์ เก้า ลัวสเลเยอร์นะครับ สาย พี เอ็กซ์ เก้า ลัวสเลเยอร์นะครับผม คัน ยู เอล เล็กๆนะครับ ดูไซส์ปลาโอเคเดี๋ยวมาชั่งปลาให้ดูนะครับกี่กิโล
เร่งขึ้นปั๊บตีดีดี นี่หลวงพ่อมัน อ๋ออ่อนว่ากี่กรัมอะ
สิบห้า สิบห้า ดูไซส์นะครับ ดูไซส์ สองกิโลกว่า โอเคครับผม